สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ทำเองได้ง่ายๆครับ เปิดฝานะครับ เปิดฝาวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาครับ เช็ดทำความสะอาดครับ แล้วก็ใส่คืนไปนะครับ ใส่คืนเข้าไปไม่ต้องขันนะครับ วางลงเฉยๆนะครับ วางลงเฉยๆ แล้วก็ยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาตรงๆ แล้วก็ดูนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่าขีดข้างล่างนะครับ แต่ก็ไม่เกินขีดข้างบนนะครับ คืออยู่ระดับปกตินะครับ นี่นะครับ ถ้าต่ำนะครับ รีบถ่ายเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไปครับ หมุนฝาปิดครับ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมครับ